กระเด็นกระดอน
คลิปนี้ขอนำเสนอแม่ค้า
22-27 ครับขามเสิร์ฟมารับบอลแรก
ลูกชิ้นทอด
เอาละครับปาดไปทางซ้ายเคาะไปก่อนลูกนี้ไม่ผ่านกำแพงอีกแล้วครับท่าน
เป็นอะไรหนุ่มครับซี่ อะไรดีที่สุด
ติดบล็อกครับ
อะไรดีที่สุดครับ
แป๊บสิ
เฮ้ยถูกต้อง
เจ็ดพอยจะถึงหรือเปล่าอยู่ที่ลูกนี้ครับ
ขอแนะนำแม่ค้าหน้าใหม่ครับสองคน
ทำแต้มที่ 23 ขามทะเลสอ
นู่นนะ
ดึงลง
ทราบว่าขายไปทุนหายกำไรหด
ดึงให้ได้ครับ จับให้ได้ลูกนี้เคาะไปเลยครับแตะหยอดนะครับ
คุณยืมต่อค่ะ
ลงมาครับ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ครับ
โอ้โห
หวานพอดีจ้าหยุดยาวเราหยุดหลายวัน
เป็น โลกของซ้ายจุ๊บของซ้ายโอ้โห
อันนี้อะไรลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
อันนี้หมู อันนี้
พยายามจะตีทีครับ
ปูอัด ฮอทดอก
หนีกำแพง
โอ้ เยอะแยะเลยครับ
แรงเกินไปครับไม่ลงครับแล้วก็เป็น
มีน้ำเปล่ามีเครื่องดื่ม
set point
โอ้
match point 0-0 ครับของขามครับเสิร์ฟมา มายังไปดีครับเหลือครับ18-24ครับไม่มีอะไร แน่นอน
วันนี้คาดว่าจะขายหมดไหมครับ
หมดค่ะไม่หมดไม่กลับ
หนึ่งครับ
ไม่หมดไม่กลับโอ้แม่ค้าบอกไม่หมดไม่กลับครับ
เสิร์ฟมา บอลมาสุราชให้ครับให้สั้นครับเล่นไวมากเลยครับแล้วก็ ชนะไปนะครับสำหรับ ขามทะเลสอครับ2-0ครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับและทีเดียวครับ
อันนี้ก็ ไม่ใช่อื่นไกลครับอุดหนุนกันเองครับกินทั้งคืนครับ
ก็ขามทะเลสอ เข้าไปรอชิงชนะเลิศในคืนพรุ่งนี้ครับ
อร่อยมากเลยอร่อยมากค่ะอร่อยมาก
กจ พิษณุโลก ก็ได้ที่3จะมีพิธีมอบรางวัลคืนนี้นะครับ เดี๋ยวจะประสานและจะแจ้งอีกทีนึงครับอีกครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปครับ
อันนี้ก็กองเชียร์ครับกองเชียร์
โรงเรียนพล กับ อบจชัยภูมิครับ ครับ ขามทะเลสอรอชิงเนี่ยการนี้รอง เรามาลุ้นกันครับระหว่างโรงเรียนพลกับอบจชัยภูมินะครับทีมไหนจะชนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อที่จะไปในการ
อะไรตกใจดิ ตกใจดิ
แข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกับ
นี่
ทีมของขามทะเลสอ
มาดู โอ้ยกินข้าวเหนียวหมูย่างเลยแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะโอ้ยเนี่ย ทำไมมันมีที่จอดรถ
เขามานี่เนี่ยวนหาไปออกไปอีก จอดรถเดินเอาเดี๋ยว
เป็นไง
เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยดีเนาะ
ครับ
เมา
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 เราไปกวนเขา
โอเคไปกวนเขา
ครับเขาซ้อมตะกร้ออยู่ไปกวนเขาเดินหน้าเดินหลังเขาเราก็เดินไปหาเขา
ว่างๆของเราสักชั่วโมงนึงก็เดินพาเหรดสักหน่อย
เดี๋ยวกินกาแฟกัน
โอเคโอเคได้เลยได้เลย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ไอ้
ค่าสมัครครับ
ค่าสมัครใบเสร็จ
ใบเสร็จครับ
ใบเสร็จ ของวอลเลย์บอลไหม
ก็ครับ
แต่ก็ อยู่กันไหน วอลเลย์อยู่ นู่นอยู่สนาม แข่งเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อเป็นยังไงมั่งผล
ตกรอบ8ครับ
ตกรอบ8อ๋อ เดินทางคืนนี้เลยไหมหรือว่า
พรุ่งนี้เช้าครับ
พรุ่งนี้เช้าเนาะให้เด็กได้พักผ่อน
ครับ
ได้เที่ยวเนาะ ขอบคุณมากนะครับที่นำเด็กมาร่วมกิจกรรม ปีหน้า เรียนเชิญอีกไปล่วงหน้า ครับ แต่ยังไม่รู้ช่วงไหน <laughs> ครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับ งิ้ว
ครับ
ขึ้นอยู่กับงิ้วมันจะไม่ตายตัว ครับ ครับผมอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับกำลัง อัดวิดีโอ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทิ้งเน็ตแล้วเหรอ
จ้า
<laughs> ทิ้งเน็ตแล้ว โอเค ในสนามก็กำลังวอร์มครับ จะรุ่นประชาชน นะครับ ครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิป ให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ โอ้ ขายดีครับขายดี ลูกชิ้นสวัสดิการครับ ของคุณภาพ ของคุณภาพ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วพอนั่งรอจะใส่ถุง
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม โอ้ขายลูกชิ้นขายเครื่องดื่มบริการไม่ต้องให้นักกีฬาเดินไปไกลครับ มีอยู่ใกล้ๆ วันนี้มอบรางวัลใช่ไหม ไม่ต้องมอบเองนะ
เรียนไม่บอกว่าท่านเธอจะมอบเอา เรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเค ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ก็ข้าวเหนียว บายใส่เลยแซ่บๆเลยนี่ เอา ไลฟ์สดแซ่บแซ่บเออ แต่คนอิจฉาเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
แมวกินโอ้ยเอาคำใหญ่ สาธิตการกินซุปหน่อไม้หน่อยค่ะ วิธีการกิน
เนี่ย
เดี๋ยวเราขอไปมา
นี่ต้มหมูหรอกนี่ แอบมาแอบมา เออ โอ้เดือดแซ่บเนาะ
เอ้า จ้องจะทายตาตอนกิน กินให้เราเบิ่งแน่ โอ้ย ลูกอ่ะ เดี๋ยว นั่ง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 โอ้ยมาถ่ายอะไร เตรียมเสบียง ทำหมดใหญ่ได้ดิ แอนมาเอาไปด้วยนะ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยแซ่บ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  ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย วันนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
บางทีก็เททิ้ง เทเบียร์
โอเค ดูบรรยากาศกีฬาครับ โอ้หันไปทางไหนก็มีแต่กิจกรรมครับ ครับเอาคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ